ไม้สูงกว่าไม้ ก๊านเปื้อลมบน คนสูงกว่าคน ก๊านภัยตนอั้น สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ตี้ฮับฟังเสียงวัฒนธรรมล้านนา ขอบคุณทุกท่านตี้ได้ฮับฟังรายการเสียงวัฒนธรรมล้านนา และก็ได้เสนอแนะนำข้อกึ๊ดข้อหันอะหยังต่างๆ เสนอมายังรายการเสียงวัฒนธรรมล้านนาตี้นี่นะครับ ก็ขอบคุณจะนัก และก็ได้เสนอแนะเรื่องเพลงพ่อง เสนอแนะรายการอย่างอื่นๆ เข้ามาพ่อง ก็ขอบคุณกับท่านจัดนักตี้ได้หื้อเป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ และได้ขอบคุณท่านตี้ได้เสนอแนะเรื่องอะหยังดีๆ มาทางรายการ ก็บ่มีหยังนอกจากมีกำอู้กำจ๋าตี้มันเป๋นสาระ ตี้มันเป๋นวัฒนธรรมล้านนา ตี้เป๋นกำบ่าเก่าบ่าเกื้อ และก็มีเสียงเพลงมอบหื้อกับท่านเต้าอั้นนะครับ เอามาเข้ากำเมืองกำว่า หลวกง่าวเนาะ กำว่าง่าวกับหลวกเนี่ยมันมาอยู่ตวยกั๋นได้จะใด นึ่งกำว่าหลวก สองกำว่าง่าว หลวกกับง่าวมาอยู่ตวยกั๋นเนี่ย ท่านลองกึ๊ดผ่อเต๊อะ มันอยู่ตวยกั๋นได้เนาะ เหมือนกับคนมีกับคนตุ๊กข์ตี้อยู่ตวยกั๋นนั่นนะ คนมีผญากับคนบ่มีผญานั่นนะ มันก็อยู่ตวยกั๋นได้เนาะ คนมีเงินกับคนบ่มีเงินมันอยู่ตวยกั๋นได้เนาะ ตุ๊เจ้าอยู่ตวยพระน้อยขยมก็อยู่ตวยกั๋นได้ มันก็อาศัยกั๋นเนาะ เพราะฉะนั้น หลวกง่าวมันตึงอยู่ตวยกั๋นได้เนาะท่านเนาะ <laughs> มันตึงอยู่ตวยกั๋นได้เนาะ หลวกกับง่าวนี่นะ แต่ว่าในตี้ผมจะมาอู้กำว่าหลวกง่าวเนี่ย กำว่าง่าวในตี้นี้บ่ได้หมายถึงว่า เป๋นภาษาไทยว่าโง่เองนะครับ ไม่ฉลาดอย่างอี้นะครับ บ่ใจ้อย่างอั้นนะครับ หลวกง่าวในง่าวกำนี้หมายความว่า มากจริงๆ ถ้าแปลภาษาไทยเนาะ มากจริงๆ แปลเป๋นภาษาไทยว่าจะอั้น โอ้ ไอ้นี่มันหลวกง่าวแต๊เอ้นะ โอ้ ไอ้คนนี้มันฉลาดเอาจริงๆ ไอ้คนนี้ฉลาดมากไงเนาะ โอ้ ไอ้นี่หลวกใบ้หลวกง่าวไงเนาะ กำว่ากำง่าวเนี่ย เฮาบ่ได้เอาแปลเป๋นกำไทยว่า ฉลาดโง่เอ้นะ <laughs> เฮาบ่ได้จะได้ เฮาบ่ได้แป๋อย่างอั้น เฮาว่า ฉลาดจริงๆ ฉลาดมาก เฮาจะแปลว่าอั้นนะครับ เพราะว่ากำเนี้ยมันเป๋นกำกิริยาวิเศษณ์ เป๋นกำคุณศัพท์ตี้จะไปขยายของกำตี้มันเหมือนกั๋น กั๋นแถมกำนึ่ง กำว่าหลวกเนาะ กำว่าหลวกเนี่ย ถูกง่าวเนี่ยเข้ามาผสมเป๋นกำสองกำ แล้วเอามาขยายกำตี้หน้า เฮาเรียกว่ากำนั้นว่าหลวก หลวกนี่ก็คือฉลาดเนาะ หรือบางตี้บางแห่ง เฮาจะไปปะในธรรม ปะในตี้ในกัมภีร์ เปิ้นจะเขียนจลาดอี้นะครับ จะตั๋วจอเนาะ จลาด หรือว่าใจ๊กำตั๋วชะเนาะ ตั๋วชะ ฉลาด ฉลาดอี้ก็มีนะครับ เฮาจะหันได้หลายตี้หลายตาง เพราะฉะนั้นภาษากำว่าฉลาดนี้มาจากภาษาเขมร ภาษาขอม บ่ใจ้ภาษาไทยเฮา แต่กำว่าหลวกเนี่ยมันเป๋นภาษากำเมืองของเฮาแต๊ๆ บ่ใจ้ภาษาต่างถิ่น ง่าวก็เหมือนกั๋น ภาษาบ้านเฮานั่นนะครับ หลวกง่าวนั่นก็คือฉลาดมาก ฉลาดจริงๆ อี้นะครับ <laughs> อันนี้ก็คือตี้มาของภาษา กำว่าโต้โล้เนี่ยนะ โต้โล้เนี่ย ถ้าหากว่าถิ่นบ้านเฮาเนี่ย เฮาจะเรียกว่าโต้โล้แถวเจียงใหม่ละปูนของเฮานี่นะ ถ้าไปตังแป้ตังน่านนี่ เปิ้นจะว่าตั๋วกอเนอะ โก้โว้อี้นะ ก็ว่ออี้นะครับ อันนี้ตังเปิ้นน่ะ ตังแป้ปู้นนะครับ ตังแป้เปิ้นจะใจ๊ตั๋วกอนัก โก้โว้อะ ก็ว่ออี้นะครับ แต่ตังเหนือของเฮา ในเขตเจียงใหม่ ลำปาง ลำปูนนี้ เฮาจะ โดยส่วนมาก เฮาจะอู้ว่าโต้โล้อี้นะครับ กำนี้มันบ่งชัดถึงว่าตี้มันใหญ่ แล้วก็ตี้น้อยก็มี ตี้น้อยๆ ลงไปแถมก็มี อันนี้คือกำเมืองของเฮา ถ้าเฮาจะเรียงต๋ามลำดับ น้อย ก๋าง ใหญ่ เฮาเรียกว่า จ้อว่อ ต้อว่อ อี้นะครับ แล้วก็โต้โล้ อันนี้มันบ่งลักษณะสิ่งตี้มันเป๋นฮูใหญ่ ฮูก๋วง เฮาถ้าน้อยๆ เฮาก็ว่า ต้อล่อ เนาะ ก็ว่อ จ้อว่อ อี้นะครับ กำหมู่นี้นะ ต้อล่อก็ใหญ่ขึ้นมาแถมน้อยนึ่ง ถ้าใหญ่ๆ เป๋นฮูใหญ่ ผ้าฉีกฉากวักเวกเป๋นฮูใหญ่ๆ เฮาก็เรียกตี้ฮูใหญ่นั้นว่าเป๋นฮูโต้โล้เนาะ อันนี้ก็ หมู่นี้เป๋นกำเมืองนะครับ เป๋นกำเมืองตี้ เฮาอู้จ๋ากั๋น แต่ว่าปี้น้องก็โดยส่วนมากก็ฮู้กั๋นนักแล้วเนาะ ฮู้กั๋นอยู่ แต่ว่าเฮามาอู้มาจ๋านี่ บางทีนะครับ ก๋านฮู้นี่นะ บางทีมันบ่น่าใค่หัวเนาะ แต่ว่าถ้ามีคนเข้ามาอู้มาจ๋า เข้ามาอู้เป๋นเปื้อนเป๋นกิมกับต้าน ตี้อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวน เผี้ยวไฮ่เผี้ยวสวน ทำมาหากิ๋นอยู่ ก่ำลังทำกับข้าวกับป๋าอยู่ เยียะของกิ๋นสู่แขกพ่องอะหยังหมู่นี้นะครับ หรือว่าเตรียมก๋านไปก๋าน เปิดวิทยุอยู่ เปิดวิทยุไปฟังรายก๋านนี้อยู่ กำว่า ชอบโมงโมงไอ้เนาะ ชอบโมงโมงเนี่ย มันเป๋นกำ กำสองกำนะครับ เข้ามาเหมาะ กำสองกำเนี่ย มันจะมีความหมายแตกต่างกั๋น ความหมายแตกต่างกั๋นว่า กำว่าชอบ หรือกำว่าโมงโมงเนาะ กำกิริยากับกิริยาวิเศษณ์ตี้มากำสองกำนี้เอามาเปาะกั๋น ชอบกับโมงโมง กำว่าชอบเนี่ย ชอบโมงโมงเนี่ย มันหมายความว่าตี้จะสะใจ๋อย่างใดอย่างนึ่ง โมงโมงเนี่ยมันบ่ใจ้เป๋นแสงเป๋นไฟเป๋นอะหยังนะครับ มันเป๋นในลักษณะตี้ว่าเอาก๊องอะเข้ามาตี๋อะ เอาก๊องอะ โมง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 เนี่ย คือว่าสะใจ๋ <laughs> คือว่าสะใจ๋ บางคนก็เรียกว่าอยากจะเอาก๊องเอาตี๋หื้อมันสะใจ๋ไปต๋าอั้นน่ะ นี่นะครับ ชอบโมงโมง สมมุติว่า ละอ่อนดื้อเนาะ ละอ่อนดื้อ ปี้ไปลูก ปี้ไป ปี้ไปหั้นมันมืดนะ ไอ้เนาะ ละอ่อนปะเลิดปุ้น <laughs> เอาตี๋นไปหน้า เอาหัวไปตังหลังปู้น นอนหงายสั่นแผ่นนะ เฮ้อ ชอบโมงโมง ชอบโมงโมง เฮ้อ เปิ้นว่าบ่ฟัง ชอบโมงโมงนี่โล อันนั้น <laughs> ในลักษณะนั้นน่ะ สะใจ๋ตั๋วเก่า สะใจ๋เพราะว่าละอ่อนมันบ่ฟัง ละอ่อนมันบ่ฟังหรอก สะใจ๋คนใหญ่อะเนาะ <laughs> เออ ถ้าเป๋นคนใหญ่ล้มยานก่อน บ่เกือบต๋ายก็เข้าโรงพยาบาลบ่เน่อ <laughs> ชอบโมงโมง ชอบโมงโมงเนาะ ก๋านนี้ก็เป๋นกำเมืองของเฮาอยู่กำนึ่งเนาะ แล้วก็มีแถมกำนึ่ง เอาเข้าไปแถมกำนึ่งกั๋นแล้วกั๋น กำว่าขี้ไก่นํ้าหมาก กำว่าขี้ไก่นํ้าหมากเนี่ย เฮาจะแปลเป๋นว่า เรื่องไร้สาระ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เรื่องตี้บ่สำคัญ หรือเฮาจะแปลว่าเรื่องขี้ผง ถ้าเป๋นภาษาไทยนะ เฮาจะแปลว่าอั้น ขี้ไก่นํ้าหมากเนาะ ขี้ไก่นี่เฮาถือว่า เอ๊ะ ขี้ไก่นี่เนาะ น้ำหมาก น้ำหมากนี่เฮาก็บ้วนทิ้งเหีย ขี้ไก่นี่เฮาก็ตึงบ่ใจ๊บ่กิ๋นเนาะ เฮาบ่ใจ้ว่าจะเอามาเป๋นสาระเรื่องใหญ่เรื่องโต เฮาเอาเรื่องขี้ไก่ เรื่องขี้ไก่อี้นะ อันนี้ก็แม่น เรื่องขี้ไก่มันเป๋นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เรื่องหยุมๆ หยิมๆ เรื่องตี้บ่มีสาระ ตี้บ่มีความสำคัญหยัง เฮาเรียก เฮาอู้ว่าเรื่องขี้ไก่เนาะ หรือว่าขี้ไก่น้ำหมากนี่นะครับ มันเป๋นกำสองกำเข้ามาผสมกั๋น ตี้จริงตึงหมดอะ ขี้ไก่น้ำหมากสี่กำก่อน เฮาเรียกว่ากำกำนี้เรียกว่าเป๋นกำกริยาวิเศษณ์ก็ได้ เฮาจะเรียกว่ากำสี่ก็ได้เนาะ เพราะมันมีสี่กำ ขี้ไก่น้ำหมากอี้นะครับ เฮาจะรวมตึงหมดเนี่ย เฮาจะอู้เป๋นว่าเรื่องขี้ไก่น้ำหมาก คือเรื่องตี้บ่เป๋นสาระ เรื่องตี้มันเล็กๆ น้อยๆ เรื่องตี้บ่สำคัญอะหยังอี้นะครับ ผมอัดรายก๋านไว้ก็เปื้อว่าต๋อนตี้ผมบ่ได้อยู่ ผมกะไว้แล้วละครับต้าน ผมกะว่าผมยังบ่ฮู้ว่าในอนาคตวันหน้าผมจะได้อยู่บ่อยู่ เพราะฉะนั้นผมอัดรายก๋านไว้เลยนะครับ ผมจะอัดรายก๋านไว้ฝากไว้หื้อกับต้าน แตนตั๋วตี้ผมบ่ได้อยู่ อาจจะได้ไปตั้งรกรากถิ่นฐานตี้อื่นนะครับ ก็จะบ่ได้มาจัดรายก๋านเสียงวัฒนธรรมล้านนานั้นก็ยังอยู่กับต้านอยู่ พระต้านก็จะเปิดหื้อฟังเป๋นประจ๋ำประจ๋ำ ตั้งแต่เริ่มแรกมาก็เป๋นต้นก็หลายเดือนอยู่นะครับ กว่ามันจะวกขึ้นมาแถมกำนึ่งเองนะครับ อันนั้นก็ฝากไว้กับวัดกับวา ผมมาตี้นี่ผมก็ได้มาทำบุญนะครับ มาทำบุญ แล้วก็อู้จ๋าภาษากับปี้น้องจาวบ้าน มีความฮู้อะหยังบางสิ่งบางอย่างเล็กๆ น้อยๆ ถึงแม้บ่ใหญ่โตบ่อย่างใดอย่างนึ่งตี้บ่ได้เทียบเท่ากับครูบาอาจ๋ารย์เปิ้น แต่ก็เสนอสิ่งละเล็กละน้อยนั้นเป๋นเปื้อนกับต้าน เป๋นกู้เป๋นกิมกับต้านไป เต้าอั้นก็ต้านจะไปกึ๊ดว่าผมสั่งผมสอน ผมเอา ผมฮู้ผมหลวก <laughs> นะครับ ก็ต้านอย่าไปกึ๊ดเป๋นอย่างอั้น ต้านก็กึ๊ดว่าเป๋นเปื้อนเป๋นกิมกับเฮา ออกอู้รายก๋านเฮายังเจียบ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 ยังดีกว่า เฮาดักจื้อกื้อ ยากไฮ่ไถสวน ค้าขายขายอยู่กับบ้านกับจองอี้นะครับ ทำก๋านทำงานอยู่ ยังมีเปื้อนมีกิมมาอู้จ๋าอยู่อย่างอี้นะครับ ก็บ่ได้หวังอย่างนักนะครับ เรื่องไม้ต้นเดียวมันบ่เป๋นเหล้านะเนาะ บ่เป๋นเหล้า บ่สามารถตี้จะอยู่ได้คนเดียว ถ้าหากว่าเสียงวัฒนธรรมล้านนา วัฒนธรรมล้านนานี้ เฮาบ่จ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษาไว้ มันก็มีแค่เต้าอั้น มันก็แค่ลมปากเนาะ ก๋านเสียงวัฒนธรรมล้านนานี้ก็จะเจิญจวนป้อแม่ปี้น้อง บ่ว่ากำอู้กำจ๋า บ่ว่าฟ้อนดาบตี๋มวย บ่ว่าลำดาบ บ่ว่าฟ้อน บ่ว่ากิจก๋านงานปอยอะหยังต่างๆ หมู่นี้เป๋นวัฒนธรรมของเฮาเก่าคนบ่าเก่า ตี้ได้กระตำกั๋นมาจ๋นเถิงบ่าเดี่ยวนี้ หมู่นั้นเฮาควรจะฮักษาไว้นะครับ เฮาควรจะฮักษากั๋นไว้และสืบต่อๆ กั๋นไป และก็นั้นคือวัฒนธรรมของเฮา บ่ควรจะลืมจาติลืมภาษาของตั๋วเก่า แม้ว่ามันจะไปสู่อะหยังก็ต๋ามที ระดับอาเซียน เอเชียน อะหยังก็ต๋ามทีนะครับ จะไปสู่ระดับโลกอย่างใดก็ต๋ามที ท่านจะไปงงในต๋อนนี้นะครับ อย่าไปงงในต๋อนนี้ เฮาต้องเอาตั๋วเฮาเนี่ยไปขายหื้อเปิ้น บ่ใจ้ว่าเอาเปิ้นมาขายหื้อกับเฮานะครับ หื้อเฮาเนี่ยไปเป๋นตั๋วอย่าง หื้อวัฒนธรรมของเฮาเนี่ยออกไปหื้อเขาฮู้ ออกไปหื้อเขาหัน หื้อเขาฮู้ หื้อเขาหันอ่ะ นี่คือชนชาติไทย นี่คือชนชาติของคนเผ่าล้านนา นี่คือชนชาติของคนอีสาน อันนี้ของคนใต้ อันนี้ของคนภาคกลาง เฮาต้องออกไปหื้อเขาฮู้ หื้อได้ฮู้ว่านี่คือคนไทยนะครับ บ่ใจ้ว่าเอาเขามาหื้อฮู้กับคนไทย บ่ใจ้อย่างนั้นนะครับ เหมือนกับเฮามีผักมีไม้อะหยังตี้เฮามาประเด็ดประดอยตี้จะขายหื้อกับลูกค้าครับท่าน แต่อย่างเฮาเก็บผักเปิ๊กผักปังอะหยังมาเนาะ จีผักกาดอะหยังก็ดี เฮาบ่ใจ้เอามาวางขายธรรมดาหรอกครับ เฮาจะมัดเหียเป๋นอย่างเป๋นอย่าง แล้วมาตัดเนาะ มาตอกมามัดมาจัดทำเป๋นกำกำ มาอั้นก็ทำเป๋นหนีบไว้ ใจ๊ไม้ ใจ๊กาบกล้วยเอามามัดมาขายเนาะ เอามาเรียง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 กั๋นหื้อขาย นั่นก็คือเหมือนกับวัฒนธรรมล้านนาตี้เฮาจะเข้าไปสู่อาเซียนนะครับท่าน เฮาอย่าไปประมาทว่าเฮานี่ล้าสมัย เฮานี่เป๋นคนบ่ทันสมัย ต้องไปก้าวหน้า ต้องไปอาเซียน อาเซียนบ่ใจ้นะครับท่าน อาเซียนหื้อมันเป๋นอาเซียนไป มันจะเป๋นจาใดก็หื้อมันเป๋นไป หมู่นั้นเปื้ออะหยังครับท่าน เปื้อจะไปนึ่งก๋านค้าเนาะ นึ่งก๋านก๊า สอง เพื่อสัมพันธไมตรีต่างประเทศ อันนี้เป๋นหลักเลยครับ แล้วก็ผลตี้โตยมานั่นก็คือเสนอวัฒนธรรมของคนไทย ไปเสนอหื้อกับหมู่กับอาเซียน หื้อกับโลกหื้อได้ฮู้ได้หัน ว่าเนี่ยคือคนไทย นี่คือชนชาติไทย คนเหนือเฮาก็เหมือนกั๋นนะครับ นี่เฮาจะเสนอว่านี่คือคนเมือง อันนี้คือวัฒนธรรมของถิ่นล้านนา นี่แหละครับ เฮาจะเอาไปอู้ไปจ๋าไปขายหื้อกับเปิ้น บ่ใจ้ว่าเฮาจะต้องไปตวยเปิ้นอี้นะครับ พอเถิงอาเซียนแล้วเฮาจะต้องไปตวยเขาอย่างอั้น บ่ใจ้ เฮาปี้เข้าใจ๋ผิดอย่างอั้นนะครับ เฮาบ่เข้าใจ๋ผิดอย่างอั้น เอาละครับต้านเนาะ อู้ไปนักเป๋นนัก อู้ไปหลายเป๋นหลายบ่ เฮามาฟังเพลงกั๋นสักสองผลงานเพลงดีกว่าเนาะ หมู่นี้จะเป๋นเพลงเก่าๆ ตึงหมดเน่อ ตี้ผมมาจัดหื้อกับต้านป้อแม่ปี้น้องวันนี้นะครับ ตชด. ขอร้อง แต๋วจ๋า สองผลงานเพลงแรกตี้ผมจะได้มาเสนอหื้อกับต้านวันนี้นะครับ เจิญต้านฮับฟังสองผลงานตี้ผมกล่าวมาแล้วตะกี้นี่นะครับ เจิญฮับฟังได้เลยครับ
ตชด. ย่อมาจากตำรวจชายแดน น้องเอ๋ยลำบากเหลือแสน มาอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล มาป้องกันเขต รักษาประเทศแดนไทย นอนกับดินน้องกินกับทราย ลำบากเพียงไหนพี่จะทน ลงจากดอยเขาให้พักผ่อนเพียง 7 วัน เดินผ่านกระท่อมริมธาร ขอน้ำกินขันเถิดนะหน้ามน น้องจงเห็นใจตำรวจไทยที่มาทุกคน ถ้าน้องไม่ด่าว่าบ่น ขออยู่ด้วยคนกับสาวชาวดอย หากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับ มีเสียมสักหอบ มีจอบสักหาบ จะถางให้ราบหมดดอย แล้วปลูกถั่วงา อยู่กับขวัญตางเนื้อกลอย จะถางดงป่าดอย สร้างวิมานน้อยชายแดน วิงวอนผ่านถึงท่านผู้การรักษาเขต ขอร้องให้ท่านสมเพช เพราะพวกกระผมกำลังมีแฟน เอ็นดูเถิดครับ อย่าด่วนเรียกกลับจากชายแดน ขออยู่ทำงานทดแทน รักษาชายแดนสัก 3-4 ปี
แต้วจ๋า เห็นใจเถอะนะแต้วของพี่ พี่หลงรักแต้วมานานทุกวันคิดถึงคนดีแต้วไม่ปราณีพี่บ้างหรือไร แต้วเอ๋ย ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล เดี๋ยวนี้แต้วจากไปไกลทิ้งพี่ให้โศกอาลัยแต้วไปอยู่ไหนไม่บอกพี่เลย พี่หลงรักแต้วมานานเห็นใจพี่เธอตาหวานอย่าทรมานด้วยการเฉยเมย กลับมาเถอะนะที่รักอย่าช้านักที่สามเชยแต้วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ แต้วจ๋า กลับคืนบ้านนาเถิดนะควันพี่ แต้วผิดพี่ให้อภัยถึงใครเขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดีพี่ยังต้องการ พี่หลงรักแต้วมานานเห็นใจพี่เธอตาหวานอย่าทรมานด้วยการเฉยเมย กลับมาเถอะนะที่รักอย่าช้านักที่สามเชยแต้วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ แต้วจ๋า กลับคืนบ้านนาเถิดนะควันพี่ แต้วผิดพี่ให้อภัยถึงใครเขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดีพี่ยังต้องการ
เอาละครับ วันนี้จ๋ำเป๋นต้องลาท่านผู้ฟัง วันหน้าเฮาก้อยมาปะกั๋น ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ ก่อนจะจากไปก็ขออวยปอนหื้อท่านมีความสุข ตุ๊กข์ใดบ่มี สุขสบายดีเหมือนกั๋นทั่วหน้า หื้อมีวรรณะผิวพรรณผ่องจ้า ตุ๊กข์ไร้โรคาหลีกเว้น ผองภัยใดๆ อย่าได้ขาบเก๊น หื้อไก๋แสนเส้นปันวา มีสุขเตี้ยงเต๊า ตีฆายุกา อุปัทวาอย่าได้มาใก้ สวัสดีครับ